พาไปที่จังหวัดเชียงรายครับช่วงนี้กำลังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมของตัวจังหวัดเองเพื่อที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยและอีกส่วนหนึ่งครับเชียงรายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญนะครับที่จะเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเฟส 2 ตามมติคณะรัฐมนตรีครับในเฟส 2 นี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 จังหวัดนะครับก็คือเชียงรายนครพนมกาญจนบุรีนราธิวาสและหนองคายครับล่าสุดนะครับคุณพกายมาศเวียรารองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายก็ออกมาสนับสนุนครับเพราะนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศแล้วยังทำให้คนในพื้นที่มีงานทำเนื่องจากจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีการคมนาคมที่สะดวกอยู่ในหลายรูปแบบครับ
จังหวัดเชียงรายมีถึง 3 ด่านด้วยกันที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญอย่างเช่นสหภาพเมียนมาลาว และจีนตอนใต้นะคะโดยเฉพาะมณฑลยูนาน และมีเส้นทางการคมนาคมที่ค่อนข้างที่จะพร้อมไม่ว่าเป็นทางบกทางเรือในเส้นทางแม่น้ำโขงและทางอากาศน่าดีใจมากนั่นก็คือสินค้าในบริเวณแถบนี้ทั้งหมด ประเทศเพื่อนบ้านเราใช้สินค้าไทยนะคะเราค่อนข้างที่จะพร้อม
เบื้องต้นนะครับจังหวัดเชียงรายวางระยะการพัฒนาไว้ 4 ระยะด้วยกันตั้งเป้าให้ระยะแรกเนี่ยจะพัฒนาเศรษฐกิจนำร่องและเตรียมความพร้อมจากนั้นก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการรวมไปถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมและนวัตกรรมทางตลาดครับส่วนระยะสุดท้ายนะครับจะเน้นเรื่องของการรักษาความสมดุลระหว่างภาคธุรกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับ สำหรับพื้นที่ที่มีการพัฒนาของเชียงรายนั้นถูกแบ่งออกเป็น 3 โซนสำคัญครับประกอบไปด้วยด้านการค้าชายแดนแม่สายอำเภอเชียงของและอำเภอเชียงแสนหวังให้เกิดการพัฒนาในทุกด้านครับ
ค่ะและเราจะไปดูความคืบหน้าของการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเฟส 2 จังหวัดเชียงรายค่ะว่ามีความคืบหน้าอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐวุฒิ ปงลังกาค่ะ
จากระยะการพัฒนาของจังหวัดเชียงราย ที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน และรองรับการเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจเฟส 2 ในต้นปีหน้า สิ่งสำคัญคือสร้างความพร้อมในแต่ละด้าน
จะเห็นว่าด่านของเราเนี่ยมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เพื่อสู่ประชาคมอาเซียน พัฒนาบุคลากรเรื่องหนึ่งเรื่องภาษาต่างประเทศ ระเบียบกฎหมายต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ซึ่งการผลักดันจุดผ่านแดนแม่สายเชียงรายท่าขี้เหล็กเป็นหนึ่งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนั้น ถือเป็นก้าวที่สำคัญในการเปิดประตูสู่การค้าและการลงทุน
ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นเพราะว่านักลงทุนเข้ามาก็ต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ความสำเร็จสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ต้องควบคู่ไปพร้อมกับการสร้างความเข้าใจการมีส่วนร่วมและโอกาสทางการค้า
ความร่วมมือจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเช่นลาวพม่านะฮะจีนนะครับแต่ถ้าเราจะสร้างเมืองเศรษฐกิจพิเศษ ก็ต้องกระจายผลประโยชน์ให้แก่ ต่างประเทศด้วยนะฮะ
2 เดือนหลังจากนี้พื้นที่จังหวัดเชียงรายพร้อมเดินเครื่องอย่างเต็มกำลังเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง จากจุดที่ผมอยู่ขณะนี้นะครับนั่นคือด่านการค้าชายแดนแม่สายเชียงรายท่าขี้เหล็กนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการผลักดันให้เกิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเฟส 2 นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นณพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าและเศรษฐกิจครับ หากการพัฒนาเป็นไปตามแนวทางที่วางไว้ นอกจากจะเป็นการสร้างมูลค่าทางการค้าไม่ต่ำกว่า10%แล้ว ยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในพื้นที่ทั้งสองประเทศอีกด้วยณรงค์เดช วงศ์สะอาดถ่ายภาพณัฐวุฒิ พงษ์ลังกาทีมข่าวการเมืองรายงาน